การถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ สมัยนี้ก็จะมีปัญหามากเรื่องเกลียวเสียครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเกลียวหยาบนะครับ อันนี้เกลียวหยาบนะครับ ก็คือเกลียวหยาบ เกลียวหยาบเหมือนน็อตล้อนะครับ อันนี้คือเกลียวหยาบ เกลียวหยาบเราต้องพันเกลียวนะครับ ถ้าเราไม่พันเกลียวเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่รั่วนะครับ แต่มันจะหยด พอหยดปุ๊บ เราก็อัด หยดปุ๊บ เราก็อัด อัดจนเกลียวล้มนะครับ อันนี้คือเกลียว แต่ถ้าบางยี่ห้อก็เกลียวละเอียดนะ อันนี้เกลียวหยาบเหมือนน็อตล้อนะครับ ก็ต้องพันนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งก็พันสามรอบห้ารอบ ถ้าเป็นรถกระบะนี้บาง บาง บางคันต้องพันเป็นสิบรอบนะครับ เพราะว่าเกลียวมันหยาบกว่านี้ แล้วแหวนถ้าหนาเราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ สาเหตุที่ทำไมไม่ต้องเปลี่ยนแหวน เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนทุกครั้งแหวนมันก็ไปกัดก้นอ่างนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวเดิมมันก็หมุนเข้าร่องเดิมนะครับ การสึกหรอก็จะน้อยมาก แต่ถ้าเราใช้มันบางคนมือหนักนะขันจนแหวนบี้แบนเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้อย่างหนานะครับ ใช้ได้ถ้าเราพันเกลียวนะครับ เราก็อัดตึงมันก็อยู่แล้วครับ ใช้ได้เป็นร้อยร้อยครั้งครับ แต่ถ้าเราไม่พันเกลียวเราไปอัดมันก็จะบี้ มันก็จะบี้ลงนะครับ มันก็จะบี้บี้ไปเรื่อย แล้วก็การพันเกลียวนะครับ การพันเกลียวไม่ใช่พันเต็มหน้านะครับ ถ้าพันเต็มหน้าปุ๊บอ่างมันจะตัดนะครับ ไอ้ครึ่ง อีกครึ่งนึงมันก็จะเข้าไปอยู่ในกองน้ำมันเครื่องครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องพันที่โคนนะครับ บางคนก็เขาพันมาแล้วครับ พันมาเต็มหน้า เราไม่ต้องพันใหม่ก็ได้นะครับ เราเอาผ้าจับนะครับ เอาผ้าจับตรงปลายนี่นะครับ แล้วก็ประแจนะครับ ประแจหมุน หมุนขวาเข้าเข้าเข้า เนี่ยเทปมันก็จะล่นมาอยู่ที่คอเนี่ย ก็พันครั้งเดียวนะครับ มันก็จะอยู่ครับ แต่มันจะดีกว่าพวกกาวนะครับ กาวมันจะหลุดเป็นเศษเข้าเครื่องนะครับ แต่เทปนี้ไม่หลุดเพราะมันเป็นเส้นนะครับ อันนี้เราก็ อันนี้ตอนแรกเขาพันมาเต็มหน้านะครับ เราเอากระดาษหนังสือพิมพ์หรือผ้าขี้ริ้วจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ประแจหมุนขวาเข้าเข้า ไอ้เทปมันก็จะเลื่อนนะครับ เลื่อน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 เข้ามาจนสุดเนี่ยครับ แล้วควรจะพันนะ เกลียวเพราะว่าเราไม่ต้องอัดแน่นนะ น็อตเราก็จะไม่สึกหรอนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่พัน เกลียวไม่ค่อยพันนะครับ อัดจนเกลียวเสีย เกลียวเสีย บางคนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสามสี่รอบ เปลี่ยนน็อตสามสี่รอบนะครับ เนี่ยปัญหาโลกแตกนะกรองน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะ กรองน้ำมันเครื่องก็ความจริงก็ใช้แค่ถ้าเป็นของพวกรถยุโรปเขาจะ ตอนเอาออกเอาซบอะไรออกก็ได้นะครับแต่ตอนเอาเข้านะ ตอนเอาเข้าถ้าเป็นของ ของนอกของยุโรปเขาก็จะให้ใช้มือบิดเอานะครับห้ามใช้เครื่องมือครับขันเข้าเพราะว่าเราวิ่งไปมันดูด แต่ที่สำคัญก็คือเวลาก่อนขันเราต้องเอาน้ำมันเครื่องทาที่โอลิงนะครับ เอออย่าไปใช้พยายามอย่าใช้จระบีนะครับจระบีมันไปอมลูกยางอมสายพานนะพวกนี้ จระบีพวกจระบีนี่โดนพลาสติกโดนสายพานโดนซีลนะมันจะยืดนะครับ ถึงแม้ว่าบางทีก็เป็นซีลเฉพาะนะครับซีลทนจระบีเฉพาะมันก็บางทีมันก็ยืดได้นะครับ ยืดย้วยมันก็ไม่รั่วทีแรกครับเราวิ่งไปเดือนสองเดือนสามเดือนเจอความร้อนมันก็ยืดยืดนะมันอมฮะ ไอ้ลูกยางหูแหนบเหมือนกันนะครับเปลี่ยนกันมาก็ห้ามใช้จระบีนะครับใช้แค่น้ำมันเครื่องทาหรือเนยทา ส่วนมากตามอู่ลูกยางหูแหนบเอาจระบีทานะครับใส่เปลี่ยนง่ายนะครับ แล้วลูกยางหูแหนบก็จะดูดนะครับดูดนิ่มกลายเป็นสองสามเดือนกลายลูกยางหูแหนบกลายเป็นเยลลี่นะเละเละกว่าเดิมครับ เนี่ยปัญหาปัญหาจระบีนะครับจระบีมันดีตรงลูกปืนล้อนะครับไปทา ยางทาซีลมันไม่ถูกกับซีลพลาสติกอะไรเงี้ยมันอมเนาะ ถึงแม้ว่าวัสดุนั้นมันจะออกแบบมาให้ทนจระบีเราก็ไม่ควรทานะครับ ก็ใช้แค่น้ำมันเครื่องใช้ครีมใช้เนยทาพอนะครับ ก็เดี๋ยวนี้พวกรถอเมริกาแล้วก็น้องโต ก็ พวกสลักเบรกนะครับพวก สลักประตู ไอ้เบาะนะครับเบาะเลื่อนเฟืองเก้าอี้นั่งก็ไม่ใช้จระบีกันแล้วนะครับ ใช้ใช้ครีมใช้เนยนะครับเพราะว่าแห้งแล้วมันเป็นคราบนะครับ ไม่เป็นคราบ จระบีถึงแม้จะเฉพาะนะครับมันก็จะแห้งนะครับสามเดือนมันก็แห้งเป็นคราบนะครับ สลักเบรกติดนะครับ ไอ้ไอ้กรประตู ไกประตูค้างหมดนะครับที่ล็อกฝาประตูก็ค้างนะครับมันมันเป็นคราบนะครับ ควรใช้เนยใช้ครีมนะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็พวก รถตู้นะครับรถตู้ที่ประตูประตูข้างรถตู้เป็นลูกปืนเลื่อน รถตู้เลื่อนโคกโคกนะครับเลื่อนสไลด์นะครับ ก็ไม่ควรใช้จระบีนะครับใช้จระบีมันกัดนะครับสองสามปีลูกปืนกิ่วนะครับ ถึงแม้ลูกปืนไอ้จระบีอย่างดีก็ตามนะครับก็ควรใช้แค่น้ำมันเครื่องหยอดนะครับดังโคกโคกนะครับแต่ไม่กินครับ เงียบพังถ้าดังดีนะครับเกียร์เฟืองท้ายเหมือนกันนะครับ ก็คนเดี๋ยวนี้ก็จะเอาเงียบนะเครื่องเกียร์ก็พังหมดนะซ่อมกันตลอดเวลานะครับ ปัญหาโลกแตกไม่มีใครเชื่อนะครับ